สวัสดีค่ะ พบกับรายการไทยรัฐทันข่าวสำหรับเช้าวันนี้พบกับดิฉันเด็กหญิงอภิญญาทองคนทานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สำหรับหัวข้อข่าวในวันนี้นะคะ เปิดนโยบาย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาการเด็กปฐมวัย เปิดนโยบาย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาการเด็กปฐมวัยไทยให้เติบโตขึ้นเป็นอนาคตของชาติอย่างยั่งยืน
อ่านจบแล้วพูดอีกรอบนะ
โดยวันที่ 6 สิงหาคม พ.ศ. 2567 มีรายงานทางสท360 มีรายงานทางสท360 องศาได้โพสต์ข้อความระบุว่า เปิดนโยบาย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม ดูแลเด็กปฐมวัย จากการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ 3 เพื่อ พ.ศ. 2567 การขับเคลื่อนและพัฒนาการเด็กปฐมวัย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม เสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยไทย โดยวันที่ 5 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอลเลคชั่น ซึ่งประเด็นสำคัญคือการขับเคลื่อนตามนโยบายการพัฒนาการเด็กปฐมวัย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม สำหรับ 3 เร่งนะคะ เร่งความเข้าใจแก่ผู้ปกครอง ครูผู้ดูแลเด็กชุมชนและสังคม เร่งสวัสดิการการเลี้ยงดูเด็กเล็กทั่วหน้า เร่งเสริมศักยภาพองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนและกลไกพื้นที่ระดับใกล้ตัวเด็ก สำหรับ3ลดนะคะ ลดการใช้สื่อหน้าจอในเด็กปฐมวัยก่อนวัย2 ขวบ ลดความเครียดคืนความสุขแก่เด็กปฐมวัย ลดการใช้ความรุนแรงทางร่างกายและจิตใจ สำหรับ3เพิ่มนะคะ เพิ่มกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการและการเรียนรู้ผ่านการเล่นหลากหลาย เช่น กีฬา ดนตรี การออกกำลังกาย เพิ่มความรักความเอาใจใส่ เพิ่มการเล่าและการอ่านนิทานสม่ำเสมอ เพิ่มความรักความเอาใจใส่และส่งเสริมเวลาคุณภาพของครอบครัว ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ในสภาวะวิกฤตต่างๆ เช่น วิกฤตด้านเด็กปฐมวัยมีแนวโน้มในการใช้โทรศัพท์มือถือที่สูงขึ้น วิกฤตความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และวิกฤตทางสังคม อันเนื่องมาจากผู้ปกครองขาดรายได้สำหรับการเกื้อกูลด้านการศึกษา เพื่อให้เด็กทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และเติบโตขึ้นเป็นอนาคตของชาติอย่างยั่งยืน สำหรับเช้านี้ก็หมดเวลากับรายการไทยรัฐทันข่าวแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้า ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการไทยรัฐทันข่าวสำหรับเช้าวันนี้พบกับดิฉันเด็กหญิงอภิญญาทองคนทา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สำหรับหัวข้อข่าวในวันนี้นะคะ เปิดนโยบาย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาการเด็กปฐมวัย เปิดนโยบาย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาการเด็กปฐมวัยไทยให้เติบโตขึ้นเป็นอนาคตของชาติอย่างยั่งยืน โดยวันที่ 6 สิงหาคม พ.ศ. 2567 มีรายงานทางสท360 องศาได้โพสต์ข้อความระบุว่า เปิดนโยบาย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม ดูแลเด็กปฐมวัย จากการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ 3 ประจำปี พ.ศ. 2567 การขับเคลื่อนและพัฒนาเด็กปฐมวัย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม เสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยไทย โดยเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอลเลคชั่น ซึ่งประเด็นสำคัญคือการขับเคลื่อนตามนโยบายการพัฒนาการเด็กปฐมวัย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม สำหรับ 3 เร่งนะคะ เร่งความเข้าใจแก่ผู้ปกครอง ครูผู้ดูแลเด็กชุมชนและสังคม เร่งสวัสดิการการเลี้ยงดูเด็กเล็กทั่วหน้า เร่งเสริมศักยภาพองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนและกลไกระดับพื้นที่ใกล้ตัวเด็ก 3 ลดนะคะ ลดการใช้สื่อหน้าจอในเด็กปฐมวัยก่อนวัย 2 ขวบ ลดความเครียดคือความสุขแก่เด็กปฐมวัย ลดการใช้ความรุนแรงทางร่างกายและจิตใจสำหรับ 3 เพิ่มนะคะ เพิ่มกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการและการเรียนรู้ผ่านการเล่นหลากหลาย เช่น ดนตรี กีฬา การออกกำลังกาย เพิ่มการเล่าและการอ่านนิทานสม่ำเสมอ เพิ่มความรักความเอาใจใส่ และส่งเสริมเวลาคุณภาพของครอบครัว ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยในสภาวะวิกฤตต่างๆ เช่น วิกฤตด้านเด็กปฐมวัยมีแนวโน้มในการใช้โทรศัพท์มือถือที่สูงขึ้น วิกฤตความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และวิกฤตทางสังคม อันเนื่องมาจากผู้ปกครองขาดรายได้สำหรับการเกื้อกูลด้านการศึกษา เพื่อให้เด็กทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และเติบโตขึ้นเป็นอนาคตของชาติอย่างยั่งยืนสำหรับเช้านี้ก็หมดเวลากับรายการไทยรัฐทันข่าวแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการไทยรัฐทันข่าวนะคะ สำหรับเช้านี้พบกับดิฉันเด็กหญิงอภิญญาทองคนทานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สำหรับหัวข้อข่าวในวันนี้นะคะ เปิดนโยบาย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม ดูแลเด็กปฐมวัย เปิดนโยบาย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาการเด็กปฐมวัยไทยให้เติบโตขึ้นเป็นอนาคตของชาติอย่างยั่งยืน โดยวันที่ 6 สิงหาคม พ.ศ. 2567 มีรายงานทางสท360 องศาได้โพสต์ข้อความระบุว่า เปิดนโยบาย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม ดูแลเด็กๆทั่วหน้า จากการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ 3 ประจำปี พ.ศ. 2567 การขับเคลื่อนและพัฒนาการเด็กปฐมวัย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม เสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยไทย โดยเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอลเลคชั่น ซึ่งประเด็นสำคัญคือ การขับเคลื่อนตามนโยบายการพัฒนาการเด็กปฐมวัย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม สำหรับ 3 เร่งนะคะ เร่งความเข้าใจแก่ผู้ปกครอง ครูผู้ดูแลเด็ก ชุมชนและสังคม เร่งสวัสดิการการเลี้ยงดูเด็กเล็กทั่วหน้า และเสริมศักยภาพองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชน และ กลไกระดับพื้นที่ใกล้ตัวเด็กสำหรับ 3 ลดนะคะ ลดการใช้สื่อหน้าจอในเด็กปฐมวัยก่อนวัย 2 ขวบ ลดความเครียดคือความสุขแก่เด็กปฐมวัย ลดการใช้ความรุนแรงทางร่างกายและจิตใจสำหรับ 3 เพิ่มนะคะ เพิ่มกิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาและการเรียนรู้ผ่านการเล่นหลากหลาย เช่น กีฬา ดนตรี และการออกกำลังกาย เพิ่มการเล่าและการอ่านนิทานสม่ำเสมอ เพิ่มความรักความเอาใจใส่ และส่งเสริมเวลาคุณภาพของครอบครัว ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยในสภาวะวิกฤตต่างๆ เช่น วิกฤตด้านเด็กปฐมวัยมีแนวโน้มในการใช้โทรศัพท์มือถือที่สูงขึ้น วิกฤตความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และวิกฤตทางสังคม อันเนื่องมาจากผู้ปกครองขาดรายได้สำหรับการเกื้อกูลด้านการศึกษาของเด็ก เพื่อให้เด็กทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเติบโตขึ้นเป็นอนาคตของชาติอย่างยั่งยืน เช้านี้ก็หมดเวลากับรายการไทยรัฐทันข่าวแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้า ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการไทยรัฐทันข่าวสำหรับเช้าวันนี้พบกับดิฉันเด็กหญิงอภิญญาทองคนทานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สำหรับหัวข้อข่าวนี้นะคะ เปิดนโยบาย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาการเด็กปฐมวัย เปิดนโยบาย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาการเด็กปฐมวัยไทย ให้เติบโตขึ้นและเป็นอนาคตของชาติอย่างยั่งยืน โดยเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม พ.ศ. 2567 มีรายงานทางสท360 องศาได้โพสต์ข้อความระบุว่า เปิดนโยบาย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่มดูแลเด็กปฐมวัย จากการประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่ 3 ประจำปี พ.ศ. 2567 การขับเคลื่อนและพัฒนาเด็กปฐมวัย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่ม เสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยไทย โดยเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พ.ศ. 2567 ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอลเลคชั่น ซึ่งประเด็นสำคัญคือ การขับเคลื่อนตามนโยบายการพัฒนาการเด็กปฐมวัย 3 เร่ง 3 ลด 3 เพิ่มสำหรับ 3 เร่งนะคะ เร่งความเข้าใจแก่ผู้ปกครอง ครูผู้ดูแลเด็กชุมชนและสังคม เร่งสวัสดิการการเลี้ยงดูเด็กเล็กทั่วหน้า เร่งเสริมศักยภาพองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนและกลไกพื้นที่ใกล้ตัวเด็กสำหรับ 3 ลดนะคะ ลดการใช้สื่อหน้าจอในเด็กปฐมวัยก่อนวัย 2 ขวบ ลดความเครียดคืนความสุขแก่เด็กปฐมวัย ลดการใช้ความรุนแรงทางร่างกายและจิตใจสำหรับ 3 เพิ่มนะคะ
จบรอบนี้ กดสต็อป
สำหรับ 3 เพิ่มนะคะ เพิ่มกิจกรรมส่งเสริมและการเรียนรู้ผ่านการเล่นหลากหลาย เช่น ดนตรีกีฬา การออกกำลังกาย เพิ่มความรักเพิ่มการเล่าและการอ่านนิทานสม่ำเสมอ เพิ่มความรักความเอาใจใส่ และส่งเสริมเวลาคุณภาพของครอบครัว ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยในสภาวะวิกฤตต่างๆ เช่น วิกฤตด้านเด็กปฐมวัยมีแนวโน้มในการใช้โทรศัพท์มือถือที่สูงขึ้น วิกฤตความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และวิกฤตทางสังคม อันเนื่องมาจากผู้ปกครองขาดรายได้สำหรับการเกื้อกูลด้านการศึกษา เพื่อให้เด็กทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และเติบโตขึ้นเป็นอนาคตของชาติอย่างยั่งยืน เช้านี้ก็หมดเวลากับรายการไทยรัฐทันข่าวแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้า ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดี